A ver, va a llover o no va a llover.
Pues no, a lo mejor no llueve, a lo mejor son unas cuatro gotas estas.
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หง
Eso es para que llueva.
ให้ส่งกูเปียกส่งกูเปียกส่งกูเปียกให้เสื้อกูเปียกเสื้อกูเปียกเสื้อกูเปียกให้เถียงนาน้อย โอ้ยร้องไม่เป็น <laughs> ไปต่อไม่ได้ <laughs> อุ้ย ¿Qué pasa ahí?
Haciendo una casa. Eso es cemento.
¿Qué máquina?
Para echar cemento.
Ah, echa cemento. เครื่องเทปูน Así?
Pero primero tiene que venir un camión con cemento y ponerse al lado.
อ๋อ
Y va chupando del camión y echándolo.
ลองเด้อเด้อฝนตกลงมาแม่ฮ้อนฮ้อน ฝนยังบ่ตกเด้อจ้ะ <laughs> ฉีดน้ำล้างกระจก <laughs> เฮ้ย สเปนขาดฝนขาดน้ำมากเลยค่ะ ดีใจหลายฝนสิตก แต่ว่ามันจะตกบ่ล่ะนี่ ตกแปะเปาะแปะเปาะแปะใส่หัวนิดหน่อยจ้ะ จะไปซื้อ เอ่อ ไม้อัดไม้อัดสีขาวมาทำประตู ประตูตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ คุณสามีได้หยุดงาน หยุดงานเพราะจบอะไรนะ สิ้นสุดสัญญา แต่ว่าเขาก็จะต่อสัญญาใหม่ ก็เลยใช้เวลาที่มีอยู่สองสามวันนี้ อ่า ไปซื้อไม้ เตรียมทำประตู ตู้เสื้อผ้า built-in พาชมบรรยากาศของหมู่บ้าน สมัยก่อนเขาทำสร้างบ้านด้วยด้วยดินนะคะ แล้วก็โอบด้วย เอ่อ อะไรนะ หินปูน ทาสีฟ้าสีขาวสมัยก่อนนะคะ ไม่มีอะไรลงค่ะ ก็เลยนี่แหละถ่ายถนนหนทางให้ดูค่ะ ก็มี
Espérate, ya ah, por aquí.
อามาเดรา
Bueno, pues se puede ir también por allí. Los estudiantes.
โน่น ใบไม้ดอกไม้ปลิวว่อนเลยจ้ะ ลมแรงมาก เห็นไหม เศษไม้เศษอะไร ดอกไม้ที่มันหล่นแล้วมันก็ปลิวว่อนเลย ทำท่าจะตกแต่มันไม่ตกหรอก ดูสิท้องฟ้าครึ้ม ท้องฟ้าครึ้มจังสิล่ะครึ้มคู่ซื่อๆจ้ะบ่ตกดอก ตกผุ่นตกทั้งอื่นผุ่นทั้งเหนือนี่จะตกหลาย แต่ทั้งกลางใต้นี่โอ้ยแห้งแล้งมากจ้ะ สเปนนี่แห้งแล้งมาก รัฐบาลเขาก็จักเฮ็ดอิหยังบ่สนับสนุนคนปลูกต้นไม้ไปเฮ็ดอย่างอื่น นกนก นกบินว่อนบินเข้ารัง วันนี้คุณสามีหยุดงานค่ะ เพราะหมดสัญญานะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอเขาเรียกต่อสัญญาค่ะ ไม่ใช่พนักงานประจำค่ะ อุ้ยใบไม้มันก็ร่วงนะ แบบลมเอ้ยลมแรงมาก นี่สองข้างทางเนี่ย ถ้าลมแรงๆนี่นะ อย่ามาเดินดีกว่า เพราะว่ากิ่งไม้ไอ้เนี่ย มันมันอ่อนนะ มันไม่แข็งแรง หล่นใส่หัวทับหัวตายได้อ่าเห็นไกลๆโน่นธงสเปน
Ah, eh, es ahí.
En allí,
Sí, en el ahí.
en de, de Kia ahí, en showroom,
Allí en ese, en ese es.
en Félix, ¿no?
Es.
Félix.
Anda, ella es, es allá abajo.
Hmm.
Hay que dar la vuelta totalmente.
Muy bien, así a ver que voy a hacer video a mi amiga y si hay feria o no.
Sí, el día del niño hoy.
Hoy día de niño todavía hay tienda, hay máquina,
Pero muy poquito.
pero muy poquito. เอ้า
Muy poquito.
โอ้ย hacer video solo en suelo <laughs> เอ้ยไม่ใช่ en cielo.
Muy poquito. Y ya, ya.
Muy poquito ya como
Y, y lluvia, pues ya no viene nadie hoy. Hoy no viene nadie. Ni niño ni nada.
Como ayer fuimos a parque este, <laughs> ya último día ya
Sí, ya nada.
ya muy งานไกล <laughs> muy soso, muy silencio.
Mm.
Hay que ir primer día todo.
Que vengo yo para acá y, y resulta que es en aquella calle de allí. De, la, de allí en la ribera. ¿Sabes?
อันนี้ทางนี้จะเป็น เอ่อโรงงานเป็นเอ่อ Polígono Polígono นิคมอุตสาหกรรมอยู่แถวนี้นะคะ อันนี้สำหรับจอดรถบ้านค่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ รถบ้านเข้ามาจอด Pero no hay baño para duchar นี่นะ
Pues tiene que haber. Si no, no, no es correcto.
อ่าโรงงานไวน์ค่ะ เห็นตั้งตระหง่านสูงๆนั่นไหมจะเป็นเป็นคลังไวน์ค่ะ นี่อันนี้ทำจุกจุกไวน์โอ้ยนก สวยงามค่ะ อันนี้ต้นที่ทำจุกไวน์นะคะเขาปลูกไว้ข้างหน้า แล้วเราก็มาถึงที่เราจะซื้อกระดานทำเอ่อทำประตูตู้แล้วค่ะน่ะเห็นไหม ถังไวน์เพียบเลย ใครอยากเมามานะคะ มามาเที่ยว Valdepeñas จ้ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม Adiós ลาก่อน สวัสดีจ้า